คุณกิติพรอยู่ในสายนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสองท่านเลยครับ
ค่ะ จากกรุงเทพนี่เองนะคะ
ใช่ครับเออผมอยากปรึกษาเรื่อง
ค่ะวันนี้มีอะไรมาปรึกษาค่ะ
ครับเรื่องโกงบัตรเครดิตคือมีรุ่นพี่ที่มหาลัยเขาเอาไปใช้แต่ผมไม่รู้ตัวครับพี่เขาเอาไปใช้แต่เขายังไม่จ่ายเลยเนี่ยดอกเนี่ยเป็นสองแสนบาทแล้วอะครับก็มีประมาณเจ็ดใบอะที่เขาเอาไปเอาไปใช้แล้วเขาวเนี่ยหมายศาลมาที่ธนาคารออมสินกับกรุงไทยอะครับพี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  วันก่อนนี้คุณแม่โทรมาถามใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อืมผมว่าแล้วจะ
สายเดียวกัน
ครับ
เอ่อผมถามว่าอย่างนี้นะ คุณเนี่ยคุณเป็นคนทำบัตรเองทั้งหมดกี่ใบ
ใช่ใช่ เจ็ดใบมันมีใบหนึ่งแต่ว่ามันพ่วงไปถึงประมาณหกผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่าว่าพ่วงไปที่หลายใบเลยอะครับแบบใบหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาว่าคุณทำบัตรเครดิตเจ็ดใบใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำเองใช่ไหม
ทำเองครับแต่ไม่รู้ว่าเขาว่าเขาว่ารุ่นพี่คนนี้เขาบอกฝากไว้ที่เขาเดี๋ยวเขาจะจัดการเองครับก็ฝากไว้แล้วก็
น้องแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับพี่จะถามไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะนี่เพื่อเพื่อสืบทราบข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ครับผม
หนึ่งเราไปทำเองไม่มีใครบังคับไม่มีใครหลอกลวงให้เราไปทำหนึ่งเราไปทำเองถูกไหม
อ่าครับ ครับ ครับแล้วก็ฝากไว้ที่เขา
ทีนี้พอทำเสร็จปั๊บเราก็เอาบัตรเครดิตไปฝากไว้กับเขาทำไมไปฝากไว้กับเขาเพราะอะไร
ก็เขาไว้ใจได้ว่าลูกพี่คนนี้เขาบอกเออกลัวผมอะใช้หมดเออเดี๋ยวเองเอาว่าฝากไว้ที่พี่เดี๋ยวพี่อะจัดการเองครับก็เลยไปฝากไว้ที่เขาหมด
อ่าโอเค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 นะสั้นๆสั้นๆนะไปทีละสั้นนะ
ครับครับผม
อ่าหนึ่งทำเองสองรุ่นรุ่นพี่บอกว่าเดี๋ยวน้องจะไปใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยนะเอามาฝากพี่ไว้
ใช่ ใช่
ปรากฏว่าเขาเอาบัตรไปรูดเสียเองถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็อายัดแล้วก็ปลอมแปลงเอกสาร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าตอบตามที่พี่ถามพอใช่หรือไม่ใช่ก่อนนะโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมตกลงกันก่อนนะ
ครับ ครับผม
อ่าเอาบัตรไปฝากเขา เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะเก็บไว้ให้เดี๋ยวคุณเอาไปใช้เดี๋ยวมันจะฟุ่มเฟือยนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ปรากฏว่าเขาเอาบัตรนั้นไปรูดเสียเองคุณรู้ไหมที่เขาไปรูดเนี่ยรู้ไหมเขาบอกคุณไหม
ไม่รู้เลยครับตั้งแต่ปีหกศูนย์นี่ผมไม่รู้ผมทำงานอยู่ที่เพชรบุรีตัดใหม่ผมไม่รู้เลยครับแล้วแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่รู้เลย
มีเพื่อนเขาเออเนี่ยจะทำยอดกะเออเนี่ยเซ็นให้หน่อยช่วยเขาหน่อยอ่ะผมก็ช่วยแต่ไม่รู้ว่ามันจะได้หลายๆใบแล้วก็ฝากไว้ที่อยู่บ้านเขาหมดเลยครับ
โอเคนะคุณเขาเขาเก็บบัตรไว้ให้แล้วไปรูดโดยที่คุณไม่รู้มารู้ตอนไหนครับ
มารู้ตอนที่มีหมายศาลมานี่อะครับหมายศาลมาของธนาคารออมสินกับธนาคารกรุงไทยแล้วล่าสุดเนี่ยสองอาทิตย์เนี่ยมีธนาคารกสิกรมาอีกครับ
โอเค มาอีกเป็นหมายศาลใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเป็นบิลเลยครับบิล statement ของธนาคารกสิกรเขายอดสองหมื่นสี่พันบาท
ทวงทวงถามอ๋อ เดี๋ยวนะมีหมายศาลมาบ้างไหม
มีมีเมื่อเมื่อปีหกศูนย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับของธนาคารออมสินกับกรุงไทย
เป็นหมายศาลนะเป็นหมายศาลฟ้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฟ้องฟ้องเราผู้ถือบัตรนะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นบิลทวงหนี้มาอีกอีกธนาคารอื่นนะโอเค
ใช่ครับ ใช่มีบิลทวงหนี้มาด้วยครับมีบิลทวงหนี้มาหลายหลายบัญชีหลายธนาคารเลยครับ
โอเค ทีนี้น้องกิติกรจะถามว่าไงครับ
จะถามว่าเออเนี่ยผมต้องทำยังไงอะครับพี่ช่วยปรึกษาหน่อยอะครับ
อืม
ได้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่หรือยังว่าพี่ผมถูกฟ้องแล้วนะพี่เอาบัตรผมไปใช้ได้ยังไง
เขาบอกเขาจะจัดการให้เขาบอกเขาจะไปขึ้นศาลแต่เขาก็ไม่ไปขึ้นศาลเลยครับพี่ตั้งแต่ตลอดที่ผมมาขายขายของกับเขา
โอ้
แสดงว่าเขาเขามีหมายศาลมาฟ้องและขึ้นศาลแล้วถูกต้องหรือเปล่าครับ
มาเนี่ยเงินจะ ใช่ครับ
ศาลตัดสินหรือยังครับ
ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วอะครับพี่
ไอ้ไอ้น้องต้องชำระหนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับ
อ่าแล้วรุ่นพี่พอถูกเราถูกฟ้องแล้วเขาก็ไม่ชำระหนี้ให้เราใช่ไหมครับ
ใช่เขานิ่งเฉยเลยครับเขาไม่ชำระหมดเลยล่ะเขาบอกเขาบอกว่าผมเป็นคนใช้แต่ตัวเองเขาไม่เขาแบบพูดว่าพูดถูกอยู่ฝ่ายเดียวของเขาอ่ะเขาไม่ได้ใช้ เขาอ้างมาที่ผมว่าผม
อ่า
อืม
ใช้หมดเลย
ถึงตอนนี้บัตรยังอยู่กับเขาหรืออยู่กับเราแล้ว
บัตรตอนนี้หายสาบสูญไปแล้วเพราะว่าอายัดทุกบัญชีทุกธนาคารไปหมดแล้วครับปิดบัญชีไปหมดแล้ว
ปัญหามันเข้าข่ายฉ้อโกงนะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องอายุความของคุณนะนะผมว่านะ
ครับ
บ้านอยู่ที่ไหนอะเนี่ยกิติกร
อยู่กำนันแม้นยี่สิบแปดทับหนึ่งครับ
บางจอมทองเหรอ
ใช่ครับ
เขตจอมทองเขตจอมทองไปนี้น้องไปนี้ด่วนเลย เอาหมายศาลเอาอะไรไปทั้งหมดนะ
ครับ
อืม
ครับ
เอ่อไปที่อัยการศาลธนบุรี
อ๋อ ผมไปอัยการมาแล้วอัยการบอกว่าเออเนี่ยเรื่องเนี่ยเราเราไปติดต่อกับธนาคารเพื่อเป็นธนาคารจะขอแค่ผ่อนเดือนละห้าร้อยได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยเพื่อ
ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม้ที่ที่ให้ไปเนี่ยที่ให้ไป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 ปรึกษามาแล้วใช่ไหม
ให้การ ไปศึกษามาแล้วครับแม่เขาไปศึกษามาแล้วครับ
คืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้มีสองกรณีครับ คือ เราจะเอาผิดรุ่นพี่นี้ได้อย่างไรเนี่ยที่ประเด็นเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ครับคือคือจะเอาผิดเรื่องนี้ผมต้องการให้เขามารับรู้เรื่องนี้ทุกเรื่อง
ใช่ครับ ส่วน ส่วนในที่เราเดี๋ยวนะส่วนจริงๆเนี่ยนะจริงๆเนี่ย
ให้เขารับใช้อะให้เขารับใช้หมดอะครับ
คุณกิติกรนะน้องฟังนะน้องฟังนะน้อง
ครับ
น้องฟังนิ่งๆนะสติมาปัญญาเกิดนะ
ครับ
โดยหลักเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นคนใช้
ครับ
ถ้าเราไม่เป็นคนใช้บัตรนั้นนะไม่ได้เป็นคนใช้เองนะ มีคนอื่นเอาไปใช้นะ
ครับ
อืม
ครับ
โดยที่เราไม่รู้ด้วยนะ
ครับผมไม่รู้จริงๆครับ
เราไม่ต้อง เราไม่ต้องชำระหนี้แม้แต่บาทเดียว
อืม
อ๋อครับ
เมื่อเราไม่ได้ใช้คนอื่นเอาไปใช้เราไม่ต้องรับผิดชอบนี่หลักมันเป็นอย่างนี้ก่อน
ครับ
อ่า ทีนี้คุณต้องพิสูจน์ให้ได้แล้วว่าคุณไม่ได้เป็นคนใช้เพื่อจะปฏิเสธการใช้การการชำระหนี้
ครับก็ผมว่าไม่ได้เป็นคนใช้เลย
ทีนี้ก็ต้องกลับมาทีนี้ต้องกลับมาว่านี่แหละ รุ่นพี่คนนี้วันนี้ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีกับเขา
แล้วคราวเนี้ยมีปัญหาหนึ่งเขาบัตรบัตรประชาชนผมไปทิ้งนะครับแล้วก็อยู่ที่เขาหมด
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอันนั้นแบบมันมันเป็นเรื่องเป็นความกันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นผมอยากให้น้องจริงๆต้องมีทนายความนะเรื่องนี้นะเพราะหกเจ็ดใบเนี่ยเป็นเงินหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วใบละเท่าไหร่
ครับ คือพี่มันบ้านผมก็ยากจนนะครับพี่ถนอมแต่ว่าจะจ้างทนายความมันก็ต้องเสียตังค์นะครับ
มันก็ต้องเสียแหละน้องเอ้ย แล้วถ้าไม่เสียเราก็ต้องรับสภาพหนี้ไปน้องจะเอาไงอ่ะเอาไงครับ
อ่าอ่าเดี๋ยว
ยอดเท่าไหร่นะยอดรวม
เออ
สองแสน
ยอดรวม
เราการจะสู้คดีการจะสู้คดี
กว่าครับสองแสนกว่าตอนนี้เจ็ดใบอะครับ
การจะสู้คดีก็ต้องฟ้องร้องอ่ะนะต้องฟ้องร้อง
โอ้
สองแสนกว่า
อย่างน้อยที่สุด
รวมทั้งหมดอะครับ
เอาอย่างนี้ฮะเอาอย่างนี้นะ น้องกิติกร
ครับ
ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่ที่ศาลธนก่อนนะ
อืม
อ๋อครับ
อ่าโทรไปก่อนหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะ
อ๋อหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดครับ
เบอร์โทรศัพท์ อ่าหนึ่งหนึ่งเป็นเบอร์ของของสายด่วนของอัยการนะ
ครับ
ว่าน้องอยู่ซอยกำแมนจอมทองเนี่ยไปพบอัยการตรงไหนที่ใกล้ที่สุดนะแล้วก็ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่นั่น
ครับพี่ ครับ
ไปพบเสร็จปั๊บบอกวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอายุความอายุความที่จะฟ้องเสียฟ้องเขาอะเพราะว่า
ครับ
คดีคดียักยอกทรัพย์มันจะมีอายุความอยู่ไม่กี่ปีเองนะ ผ่านมาแล้วเท่าไหร่นะครับนี่บอกให้รู้ก่อนน้องไม่ต้องถามแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะอ่าเพื่อที่จะดูอายุความแล้วถ้าพอแจ้งความดำเนินคดีกับรุ่นพี่ได้ว่าคุณถูกแจ้งความแล้วนะ
พี่แล้วผมมีเรื่อง ครับ ครับ
ฉ้อโกงนะโทษจำคุกไม่เกินห้าปีนะแล้วคุณใช้ไปกี่ใบกี่ใบโดนกี่กรรมกี่
ครับ ครับ
อืม
กรรมกี่กรรมนะ
อืม
ถึงตอนนั้นเขาจะร้อนตัวว่าถูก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 แจ้งความข้อหาฉ้อโกงพอร้อนตัวเสร็จปั๊บเขาก็จะหาทางที่จะชำระหนี้แทนคุณ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเขามาชำระหนี้แทนคุณเสร็จปั๊บโอเคคุณก็สามารถถอนแจ้งความเขาได้
ครับ
เขาก็ไม่ต้องติดคุก
อ๋อครับ ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัว ตัวต่อรองข้อเท็จจริงถ้าคุณพูดมาทั้งหมดว่ามันจริงก็คือว่า คุณฝากบัตรไว้กับเขา
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไปรูดใช้ โดยหลักแล้วถ้าคุณไม่ใช้คุณไม่ต้องรับผิดชอบต่อสถาบันการเงิน
ครับเขาไม่รู้โดยไม่รู้ตัวเลยพี่
แต่คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณไม่เกี่ยวข้องโดยการแจ้งความ
ครับ ครับ ครับ
อ่าแจ้งความคนที่เอาบัตรไปใช้
ครับ
นะไปทำอย่างที่พี่ว่า และติดขัดยังไงโทรมาหาพี่อีกทีหนึ่งให้คุณแม่ติดต่อมาก็ได้นะ
อ่าครับเดี๋ยวคุยกับคุณแม่แป๊บหนึ่งครับอ่าพี่แล้วที่ไปเซ็นเป็นทนายความที่ผมไปทนายความเนี่ยที่มีที่แม่เซ็นแล้วเขาเนี่ยทางทนายของที่ตำรวจทนายปรึกษาฟรีเขาขู่บอกว่าถ้าไม่จ่ายแล้วนะเราจะเป็นคดีอาญานะคดีเดี๋ยวผมจะติดคุกได้นะครับอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ต้องคุยแล้วไม่ต้องคุยแล้ว ไม่ ข้อถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่น้องว่านะเราฝากบัตรไว้แล้วข้อบัตรเราไปรูดอ่ะ
อ๋อ ครับมันเป็นข้อเท็จจริงเลยครับอย่างที่พี่ถนอมพูดเลย
ถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยนี่แหละครับข้อเท็จจริงพี่ถึงบอกว่าเอาทั้งหมดเนี่ยไปปรึกษาอัยการให้เขาให้ข้อมูลเราตรงนี้ก่อนอย่าไปเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
ครับ
ไปฟังตำรวจก่อน
ครับ
นะแต่ว่าถ้าคุณให้ข้อเท็จจริงตำรวจยังไงแล้วคุณบอกว่าตำรวจขู่คุณกลับมาอย่างนี้เนี่ยเอาละคุณไปพบอัยการอย่างที่พี่บอกก่อน
อ่าไปพบตำรวจแล้วตำรวจไม่รับแจ้งความเลยพี่
เดี๋ยวสิครับไม่รู้ว่ามันเรื่องอายุความไหมนี่ไงพี่อยากให้น้องไปพบอัยการเพื่อให้ดูสำนวนให้
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
อืมดูข้อเท็จจริงให้ว่าขณะเนี้ย คดีเนี้ยผมยังมีอายุความอยู่ไหมอย่างไรที่จะฟ้องอย่างไงได้บ้างใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างอย่างที่เล่าให้พี่ฟังเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
แล้วถึงตอนนั้นถ้าไม่มีสตังค์นะ ที่จะใช้ในการฟ้องคดี ขอความช่วยเหลือของทนายความอาสาเขาก็ได้แล้วก็ขอจากอัยการอะไรให้เขาแนะน
อ๋อครับเออพี่แล้ว
ำตั้งหลักให้เป็นเรื่อง กิติกรเดี๋ยวนะน้องอย่าเอาทุกอย่างมาสุมหัวแล้วก็แยกเรื่องไม่ออก
ครับ ครับ
อืม
ตั้งหลักให้ดี
ครับ
ข้อที่หนึ่ง
ครับ
เราเป็นเจ้าของบัตรแต่เราไม่ได้เป็นคนใช้บัตรนั่นเอง
ครับ ครับ
ก็พิสูจน์ได้เราไม่ต้องรับผิดชอบต่อการชำระหนี้นี่หลักการเลยเราไม่ได้เป็นคนใช้มีคนขโมยเราไปใช้เราจะใช้ได้ไงอ่ะถูกไหม
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
หลักเดียวกัน สองเขาเอาบัตรเราไปรูดเนี่ย
ใช่ ครับ
นะครับนี่มันฉ้อโกงนี่
อืม
ครับ
อ่าฉ้อโกงเรานี่ก่อนนี่ให้เราฉ้อโกงให้เราเราจะมาแจ้งความ
ใช่ ครับ
เรื่องอายุความนิดนึงไปพบอัยการให้เขาดูให้โอเคไหมเอาตรงนี้นะ
ครับ โอเคครับครับ
ครับรีบไปรีบไปครับสวัสดีครับ
เออแล้วบ้านผมจะถูกยึดไหมครับพี่ถ้าเกิดเขาไม่จ่ายเนี่ยเขาจ่ายเป็นพุ่นงวดงวดจ่ายไม่เต็มจำนวนนะครับ
มีโอกาสถูกยึดครับถ้าคุณเป็นเจ้าของทรัพย์ถูกยึดครับเพราะงั้นก็ต้องรีบจัดการ
อ๋อ อ๋อผมไม่ได้เป็นเจ้าของครับแต่ว่าเป็นชื่อของแม่เนี่ยอย่างเงี้ย
ชื่อแม่ยึดไม่ได้ครับยึดไม่ได้ครับเป็นของแม่ก็ไม่ได้ยึด
บ้านเป็นชื่อเขา ยึดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับของแม่ยึดไม่ได้ถ้าคุณมีของคุณก็ยึดได้เอาเถอะคุณไปจัดการกับรุ่นพี่คนนั้นเขาก่อน
อืม
อ๋อครับ
นะ
ครับ
แล้วทำให้เขาต้องมารับผิดชอบต่อหนี้ที่เกิดขึ้นที่เขาไปก่อไว้เว้นว่าเขาปฏิเสธก็ต้องสู้กัน
แล้วพี่จะสอบ แล้วอย่าง อ๋อแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าผมไปทำงานแล้วธนาคารเขาจะมีสิทธิ์ยึดเป็นเงินในบัญชีผมไหมอ่ะ
ยึดได้ครับบัญชีคุณอ่ะเกินสองหมื่นเขาก็ยึดได้ครับ
ยึดได้ใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อครับ
อืม ถ้าเกินสองหมื่นเขาอายัดบัญชีเงินเดือนคุณได้ครับถ้าเกินสองหมื่นเนี่ย
อ๋อได้แต่เกินไม่เกินไม่เกินหมื่นนี่เขายึดไม่ได้ใช่ไหมพี่เพราะว่าผมเป็นรายวันอย่างเงี้ย
อ๋อถ้างั้นไม่พอที่จะยึดนะคืออย่างนี้ครับการที่จะยึดได้เนี่ยตามกฎหมายก็คือว่าลูกหนี้จะต้องมีเงิน เกินสองหมื่นบาทต่อเดือน
อืม
อ๋อครับ
สมมุติว่าเกินไปสองพันนะสองหมื่นสองก็ยึดได้แค่สองพัน
แต่ว่าเงิน ผมแค่ ได้วันละ ครับวันละสามร้อยห้าสิบเองครับเพราะว่าทำงานในห้างอะ
อ่า ก็ก็ยังยึดไม่ได้น้องครับยังยึดไม่ได้
อ๋อยังยึดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องกิติกิติกรน้อง
อ๋อ
กิติพรค่ะ
ไปเถอะไปอย่างที่พี่พูดอย่าไปกังวลอย่าไปสับสนอะไรมากตั้งหลักดีๆเอาสติมาผมเข้าใจว่าน้องน้องอาจจะโทษนะโทษตรงๆนะน้องน้องกิติกรตรงๆนะ
คือที่ คือจริงๆ ครับ ครับ
น้องไปเชื่อเขามากไป เราอ่อนให้เขาอะ
ใช่ครับผมว่าไว้ใจเขาคือแบบเขาเป็นรุ่นพี่มหาลัยเลยเขาแบบเออเราไว้ใจเขานะคือเขาแบบรักเหมือนพี่เหมือนน้องเออเราก็รักเป็นน้องเหมือนเป็นพี่อย่างเงี้ยเออ
เออ อืมอืม
เรานึกไม่ถึงว่าเขาจะแทงเราข้างหลังประมาณเนี้ยครับคือ
เขายุให้เราทำบัตรด้วยป่ะเนี่ย
ยุก็มีสิทธิ์ยุเหมือนกันนะครับเขาบอกเอามาฝากไว้พี่เดี๋ยวพี่จัดการเอง
ยุทำให้เราทำบัตรเครดิตหลายๆใบเนี่ยทั้งที่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องทำถึงหกเจ็ดใบ
ใช
เนี่ย
คือมัน่เป็นมีพนักงานเซลล์มาถึงที่ที่ทำงานผมที่ทำงานเก่าที่เพชรบุรีเลยอะครับพี่
ประเด็นเลย ชวนทำบัตรใช่ไหม
ใช่ครับ
อะไรนุก็ต้องการยอด
เขาบอกเขาบอกไม่ใช่เพื่อนเขาบอกเป็นคนพนักงานบัตร
อันนี้ก็ไม่รู้ อืม โอเคกิตติกรพี่คุยน้องเท่านี้ก่อนนะไปตามที่บอกนะเขียนตั้งหลักให้ดีนะสวัสดีครับ
ครับ ครับ